เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพี่ภาคค่ะ เมื่อหลายปีก่อน พี่ภาคได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่ภูเก็ต โดยพี่ภาคให้พี่เกดซึ่งเป็นภรรยาจัดการหาบ้านพักแบบพูลวิลล่าสวยๆมาสักที่หนึ่ง เพราะต้องการพาภรรยา ลูก และพ่อแม่ไปพักผ่อนแบบจริงๆจังๆสัก 2-3 คืน พี่เกดก็ทำการหาที่จองผ่านเว็บไซต์เว็บหนึ่ง โดยค่าเช่าตกคืนละ 16,000 บาทนิดๆ พูลวิลล่าที่พี่เกดจองไว้เป็นแบบบ้านเดี่ยว มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำในตัว มีบริเวณบ้าน มีที่จอดรถสำหรับจอดได้ 3-4 คัน ของใช้อุปกรณ์ภายในบ้านครบครัน เหมือนเป็นบ้านที่มีคนอยู่จริงๆ ไม่ได้มีไว้ให้แค่เช่า บ้านนี้ค่อนข้างใหญ่มาก มากเกินความจำเป็นของครอบครัวของพี่ภาค เนื่องจากว่าครอบครัวของพี่ภาคนั้นมีกันอยู่แค่ 5 คนเท่านั้น เมื่อมาถึงก็ทำการแยกห้อง โดยคุณพ่อคุณแม่ของพี่ภาคนั้นจะนอนกับหลานและให้พี่ภาคกับพี่เกดนอนด้วยกัน เพราะอยากให้ทั้งคู่ได้พักผ่อนเช่นเดียวกัน เพราะต่างฝ่ายต่างทำงานกันมาหนักเหลือเกิน ความรู้สึกแรกที่พี่ภาคได้เจอบ้านหลังนี้ เขากลับรู้สึกแปลกๆ แบบบอกไม่ถูก บ้านก็สวยดีนะ แต่มันดูแปลกๆยังไงชอบกล แต่พี่ภาคก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าแค่คิดไปเอง หรือเป็นความแปลกที่เท่านั้น ในวันแรกที่ไปถึง ครอบครัวของพี่ภาคก็ได้ใช้เวลาพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ คุณพ่อ คุณแม่ก็ได้พักผ่อนกับวิวสวยๆ ส่วนหลานก็ได้เล่นน้ำทั้งสระในบ้านและสระนอกบ้าน และทะเลที่น้ำใส วิวสวย และถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันไว้ตั้งมากมาย ในช่วงวันถึง2วันแรก พี่ภาคก็พาครอบครัวไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แวะกินนู่น กินนี่ ตามจุดเช็คอิน พิกัดเด็กๆ ความสุขสงบ และความสบายที่ได้จากการมาพักผ่อนนี้ ทำให้ครอบครัวของพี่ภาคพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ดีจริงๆ ที่ได้มาพักที่บ้านหลังนี้ มันเป็นภาพจำที่ดีๆ เกิดขึ้นในครอบครัว จนกระทั่งเข้าคืนที่3 ในคืนที่3 พี่ภาคนั้นรู้สึกแปลก คืนนี้เขานอนไม่หลับ อาจจะเพราะเสียงหมาหอน หรืออาจจะเพราะอะไรก็แล้วแต่ แต่มันมีบางอย่างกำลังกวนใจเขาอยู่ พี่ภาคลุกขึ้น และตั้งใจจะเดินออกไปนอกห้อง เพื่อจะไปเปลี่ยนที่นั่ง เปลี่ยนบรรยากาศด้านนอก แต่ก็ได้ยินเสียงคล้ายๆกับลูกชายของตัวเองกำลังพูดอะไรบางอย่าง อยู่แบบไม่เป็นภาษา ทีแรก พี่ภาคก็มั่นใจว่าลูกชายน่าจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเขา แต่เพื่อความชัวร์เขาจึงเดินไปดูตามเสียงนั้น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย พี่ภาคมั่นใจว่าตัวเองน่าจะหูแว่วแน่ๆ ก็เลยเดินนอนไปพักสายตาอยู่บริเวณเก้าอี้ริมสระน้ำ จนกระทั่งต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงกรี๊ดของคุณแม่ดังขึ้น และได้ยินเสียงดังตุ้มต้ามมา คุณแม่กรี๊ดลั่น และเรียกชื่อของลูกชายของพี่ภาค พร้อมสั่งให้ชี้ลงไปที่สระว่ายน้ำนั้น ทำให้พี่ภาคเห็นภาพของลูกชายตัวเองที่ค่อยจมลงไปในสระ พี่ภาครีบกระโดดสระน้ำด้วยสัญชาตญาณของความเป็นพ่อ และรั้งร่างลูกชายขึ้นมา เมื่อขึ้นมาจากผิวน้ำได้ น้องดูตกใจมาก จึงร้องไห้เสียงดังลั่น คุณย่าวิ่งเข้ามาปลอบอย่างเสียขวัญและพูดกับพี่ภาคว่า เอ็งเอาลูกออกมาทำไม ทำไมไม่ดูลูก จนลูกเดินหลงลงไปในสระน้ำ ยังไม่ลืมตาขึ้นมาดูลูกอีก เป็นพ่อภาษาอะไรของเอ็ง พี่ภาคงงมาก เขามั่นใจว่าเขามาคนเดียว ไม่ได้มีเด็กเดินตามมาด้วย แต่คุณแม่ของเขากลับบอกว่าพี่ภาคเป็นคนเข้าไปในห้อง แล้วพาน้องออกมา พี่ภาคตัดสินใจพาลูกชายไปหาหมอก่อน เมื่อตรวจร่างกายและตรวจทุกอย่างเรียบร้อย ก็มีเพียงแค่อาการสำลักน้ำเท่านั้น เมื่อได้พาลูกชายกลับบ้าน พี่ภาคจึงตั้งคำถามกับลูกชายว่าออกมาได้ยังไง แต่สิ่งที่ลูกชายพูดนั้นทำให้กลับแปลกใจ ก็น้องบอกว่ามีเด็กผู้ชายชวนเขาออกมา เขาจึงเดินตามออกมา เล่นน้ำอยู่ที่ริมน้ำพักหนึ่ง เด็กคนนั้นก็ผลักน้องลงน้ำและยืนหัวเราะอย่างสะใจ และน้องก็ค่อยจมลง มันรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่พี่ภาคคุณพ่อของเขากระโดดลงไปช่วยเขาขึ้นมา พี่ภาคบอกว่าพี่ภาคอยู่ตรงนั้นตลอด น้องไม่เห็นเลยจริงๆหรอ แต่ลูกชายของพี่ภาคก็ยืนยันว่าเขาไม่เห็นใครเลย และเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ นั้นทำให้บรรยากาศภายในบ้านพักพูลวิลล่าหลังนี้เริ่มไม่ดี แล้วพี่ภาคจึงตัดสินใจพาครอบครัวกลับบ้าน หลังจากที่ลูกชายอาการดีขึ้น แต่ทว่าหลังจากที่กลับมาที่บ้านที่ตัวกรุงเทพแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นตามมาอีก หลังจากที่กลับมาจากที่บ้าน ก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับลูกชายเสมอ ลูกชายของพี่ภาคชอบเดินละเมอออกมา แล้วไปนั่งอยู่บริเวณชิงช้าหน้าบ้าน และนั่งแกว่งชิงช้าอยู่อย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมา พี่ภาคและครอบครัวไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า ลูกชายออกจากประตูรั้วที่ล็อกอย่างหนาแน่นไปได้อย่างไร ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าลูกชายออกไปนั่งเล่น ก็คือตอนได้ยินเสียงชิงช้าแกว่ง ส่วนคุณแม่และคุณพ่อของพี่ภาคที่มักจะอยู่บ้านเสมอนั้น เขาจะได้ยินเสียงเหมือนลูกชายของพี่ภาคกำลังเล่นอยู่กับใครสักคนตลอดเวลา และทางคุณพ่อคุณแม่เองก็เริ่มเห็นเงาเด็กตัวเล็กๆ ชอบวิ่งไล่ตามหลังหลานชายอยู่เสมอ แต่ที่น่ากลัวคือบางครั้งเขามักจะเห็นเป็นเพียงชิ้นส่วนของขาหรือแขนที่เล่นอยู่กับหลาน บางครั้งเงานั้นก็ดูจะคอยจ้องประทุษร้ายหลานของเขา ทางพี่เกดและพี่ภาคเองก็เจอเรื่องประหลาดเช่นกัน นั่นก็เพราะว่าเขามักจะได้ยินเสียงเหมือนมีใครพยายามที่จะบิดลูกบิดประตูเข้ามาในห้อง เสียงวิ่งขึ้นลงบันไดในทุกๆครั้งที่พวกเขาอยู่ในบ้าน แม้ว่าจะเป็นแบบไม่เห็นชัดๆหรือไม่มาจะๆแต่มันก็สร้างความกดดันให้กับครอบครัวนี้อย่างมาก ในที่สุดทางครอบครัวของพี่ภาคก็ต้องนิมนต์พระเข้ามาทำบุญภายในบ้าน ในขณะที่พระกำลังสวดมนต์อยู่ พระท่านก็มีอากัปกิริยาแปลกๆ พระแต่ละรูปคอยเหลียวมองซ้าย มองขวา และมีท่าทีเหมือนหวาดระแวง และอยู่ไม่ค่อยเป็นสุข และก่อนที่พระท่านจะเดินทางกลับ พระที่น่าจะเป็นหัวหน้าคณะท่านก็เดินมาพูดกับพี่ภาคว่า โยม พาเขากลับบ้านด้วยนะ โยมน่าจะพาเขาติดกลับมาแบบไม่รู้ตัว พี่ภาคฟังแบบนั้น ในหัวของเขามีสถานที่เดียวเท่านั้น พูลวิลล่าหลังนั้น พี่ภาคตัดสินใจจะเดินทางกลับไปพูลวิลล่าหลังนั้น และก่อนที่จะออกจากบ้าน พูดกับฟ้า กับอากาศ กับสิ่งที่มองไม่เห็นว่า ขึ้นรถมานะ จะพากลับไปส่ง และเมื่อมาถึงหน้าพูลวิลล่า พี่ภาคก็เดินไปเปิดประตูรถ และพูดอีกว่า ลงไปได้แล้วนะ และไม่ต้องตามกลับบ้าน ทางใครทางมัน แต่ในขณะที่กำลังปิดประตูรถ พี่ภาคได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เสียอกเสียใจมาก ร้องไห้แบบน่าสงสาร แต่พี่ภาคก็ไม่กล้าหันหน้ากลับไปมอง และตัดสินใจขับรถออกไปทันที และหลังจากที่กลับมาก็ไม่มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นอีกเลย พี่ภาคได้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อน ก็เลยได้ทราบข่าวมาว่า แถวนั้นก่อนจะสร้างเป็นพูลวิลล่า เคยมีข่าวที่เด็กถูกเอาไปทิ้ง หรือถูกฆ่า และเอาไปทิ้งไว้แถวนั้น อาจจะเป็นดวงวิญญาณเด็กที่เร่ร่อนพเนจรอยู่แถวนั้น แล้วดันถูกใจกับครอบครัวของพี่ภาค ถูกใจกับความอบอุ่น ความสมบูรณ์พร้อม จึงเกิดความอิจฉาริษยาในโลกของพี่ภาค แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ จึงพยายามติดตามกลับมาก็เป็นได้ เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ